バディファイトハンドレッド、格王の力で挑め。コール、互角竜王ドラム。
百鬼も闇外道も必ずオイラがぶっ倒す。
ギガハウリングクラッシャー。格王大出陣、大好評発売中。
ブシロード。バディファイトハンドレッド、百鬼ども全て食らえ、食らい尽くせ。闇外道、お前の上を満たすがいいぜ。さあ食らってやる。白雷道発売中。ブシロード。
มอนสเตอร์ผู้ชั่วร้ายยามิเกโดได้คืนชีพขึ้นมาแล้ว การจะผนึกมันจำเป็นต้องใช้พลังของราชันเขาทั้งแปดตน
พวกเราจะหาจนเจอเอง ไม่ว่าราชันเขาทั้งแปดจะซ่อนอยู่ที่ไหน บัดดี้
บัดดี้ไฟ
ไฟ
ดูการ์ตูนฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงได้ที่ anime i dot com
บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ ที่บอกว่าจะไปสู้กับยามิเกโดตอนนี้น่ะข้าไม่อนุญาต
ททำไมล่ะครับ เขาดอน
นั่นน่ะสิสัญญาอุตส่าห์เจอแหล่งกบดานของมันแล้วนี่นา
อ๋อ ไม่ผิดแน่นอน
จริงอยู่ที่เจ้าอาจจะกลับมาใช้เด็กดราก้อนเวิลด์ได้อีกครั้งแล้ว แต่ว่าการเข้าไปสู้กับยามิเกโดโดยที่ยังรวบรวมราชันเขาได้ไม่ครบแปดตน มันจะกลายเป็นการแกว่งเท้าหาเสี้ยน จนทำให้ตัวเจ้าบัดดี้และพวกพ้องของเจ้าตกอยู่ในอันตราย
เออฮะ
ในตอนนี้นะข้าไม่อนุญาต
ก็ขอโทษเพื่อนๆสำหรับ โอ พี และ อี ดี ที่ไม่มีเสียงนะครับผมใครที่อยากจะฟังฉบับชมทุยใครที่อยากจะฟังฉบับสมบูรณ์นะครับผมให้ไปดูที่ในเว็บนะครับผมในเว็บ anime i dot com ของเรานะฮะก็แสดงเพิ่มเติมลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะฮะส่วนคลิปคลิปนี้นะครับผมผมจะให้อัพในวันที่ สิบหก นะครับผมวันพฤหัสที่ สิบหก นะฮะใครที่เห็นคลิปนี้บน YouTube ช่องไหนที่อัพก่อนวันที่ สิบหก นะฮะขอนะครับผมผมขอให้ทุกคนร่วมมือนะฮะช่วยกัน report หน่อยนะครับผมยังไงก็ฝากฝากด้วยนะครับผมส่วนคลิปที่ไม่มีเพลงนี่ก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะใครที่อยากจะฟังเพลงนะครับผมผมแนะนำนะฮะคือทางเราอ่ะคือทางเราไม่อยากให้ดูใน YouTube อยู่แล้วนะฮะเพราะลิขสิทธิ์มันแรงมากมันอาจจะลบคลิปตอนไหนก็ได้ถูกไหมส่วนในเว็บของเราเนี่ยคือเราสามารถแก้ได้อะไรได้นะฮะก็มีทั้งดูธรรมดาแบบโหลดนะฮะทุกคนเข้าไปในเว็บ anime i dot com ของเราได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะว่าผมกดไลค์แฟนเพจ anime i dot com ของเราด้วยฮะเพจจริงจะต้องมี สามแสน ไลค์เท่านั้นนะครับอืมโอเคขอบคุณครับ มากกว่า สามแสน ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่ตามเรื่อง anime i dot com ของเรานะฮะ Buddy Fight หนึ่งร้อย
เรื่องนี้ฉันเห็นด้วยกับเขาดาวนะ
อะไรเนี่ยคุกุรุก็ด้วยเหรอ
เรื่องนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ของทางเด็กนะครับก็อย่าลืมอุดหนุนลิขสิทธิ์ด้วยนะ
สมมุติ นี่แค่สมมุตินะ ถ้าเกิดไปสู้แล้วแพ้อิคาซึจิขึ้นมา
ครับ
รัมจังก็อาจจะโดนยามิกาโดกินเข้าไปก็ได้นะ
เฮ้ย ชิเขาไม่คุยกับคุกุรุแล้วล่ะบางคุเจ้าละว่าไง ไง พวกนี้คือการที่ออกมาจากลูกแก้วราชันเขาเหรอ
ดรัม นายช่วยเปลี่ยนร่างเป็นการ์ดที
ทำแล้วจะได้อะไรอะเนี่ย
เอาเถอะหน้าเร็วเข้า
เนี่ยทำก็ทำ
ใช่จริงๆด้วย
ฮะ หมายถึงเรื่องอะไรเหรอ
อัศวินมังกรห้าเขาทั้งเจ็ดใบ มีหน้าที่คอยสนับสนุนราชามังกรห้าเขาดรัมจริงๆด้วย
มีหน้าที่คอยสนับสนุนรัมจังเหรอ
พูดผิดแล้วล่ะ
ฮะ
หน้าที่ของพวกเราก็คือการช่วยเหลือราชันมังกรห้าเขาเทนบุในการต่อสู้ ไม่ใช่มาเป็นพี่เลี้ยงให้ไอ้ลูกเจี๊ยบไม่มีหัวนอนปลายเท้านี่
เฮ้ยว่าใครเป็นลูกเจี๊ยบกันฮะชื่อของข้าก็คือบุตรแห่งรัมบังเกอร์ดราก้อนแฟงสเลเทเลสเทรียลรุ่นที่สิบสามผู้ยิ่งใหญ่เชียวนะ
โอ้
เหนื่อย
ชื่อฟังดูไฮโซใช้ได้นี่ส่วนชื่อของข้าก็คือดูเบลผู้ใช้ดาบเพลิงจำใส่กะโหลกไว้ซะละเจ้าลูกเจี๊ยบ ยี่ น่าน่าดูเบล ยินดีที่รู้จัก ฉันคือแม็กเลสผู้ใช้สอนวายุ
ใหญ่จริงจะโผล่มาก็อย่าใช้ร่างเต็มตัวสิใช้สมองกันหน่อย
ต้องขออภัยจริงๆชิน่ารำคาญ
สรุปง่ายๆก็คือพวกนายไม่ยอมรับว่าดรัมเป็นราชันเขาสินะ
มันแหงอยู่แล้วจะให้ยอมรับในทันทีนะไม่ง่ายหรอก
ฮะก็ไรยังไงอ่ะอัศวินมังกรห้าเขาไม่ได้มีแค่พวกเจ้ายังไงซะอีกห้าคนที่เหลือก็คงยอมรับในตัวข้า อ้าว
พวกเขาเพ่นกันไปหมดแล้วล่ะรัมจัง
ลาละพวกเราขอตัวก่อนนะ
ช่วยรอเดี๋ยวก่อน
ฮะ
ก่อนที่จะไป ฉันขอจัดเด็กที่มีผู้นายสองคนอยู่ด้วยได้มา ถ้ามีดรัมกับอัศวินมังกรห้าเขาอยู่ด้วยกัน มันจะต้องเป็นเด็กที่แข็งแกร่งสุดยอด ได้แน่ๆเลย
เขาว่างั้นล่ะเอาไงล่ะดูเบล ดูเบล โอ้
พี่กาโอหนูเอาทาโกยากิมาให้ค่ะ
ตกลงเป็นกลิ่นไอ้นี่เองล่ะเนี่ย
ตอน ลูมิไนส์ คาวารีดราก้อนฟอร์เมชั่น
อร่อยสุดยอดไปเลยหยุดมือไม่ได้แล้วสาวน้อยคนนั้นพูดถูกนะดูเบลเงียบไปเลยนะนายก็จ้วงเอาจ้วงเอาเหมือนกันล่ะ
ว่าไงล่ะทั้งคู่ถ้ายอมมาช่วยข้าผนึกยามิเกโดพวกเจ้าจะได้กินทาโกยากิจนพุงกางทุกวันเลยนะ
ทุกวันพูดจริงเหรอ
อ่าข้าสัญญาเลย
เออ งั้นรีบไปได้แล้ว
ไปไหนอ่ะ
ไม่เห็นต้องถามเลยนี่ก็ไปหายามิเกโดไงเล่านายเนี่ยใจร้อนชะมัดเลยนะ
เดี๋ยวสิจะไปกันเลยเหรอ
นี่ดรัมเดี๋ยวสิ
อย่าห้ามข้าเลยข้าปล่อยยามิเกโดเอาไว้แบบนี้ไม่ได้หรอก โทษทีนะ
เข้าใจแล้ว งั้นฉันไปด้วย
เออไม่ได้นะกาโอคุงเขาดอสั่งห้ามไว้ไม่ใช่เหรอ
เรื่องนั้นน่ะฉันรู้แต่ว่าถ้าคู่หูฉันยืนกรานที่จะไปแล้วก็ฉันก็ทิ้งเขาไว้ไม่ได้แล้วอีกอย่าง ฉันอยากช่วยโนโบรุให้เร็วที่สุดด้วย
เฮ้ยถ้านายบอกว่าจะไปใครก็คงห้ามไม่ได้หรอก
บาคุจังด้วยเหรอ
เดี๋ยวฉันติดต่อทางบัดดี้โพลิสให้เอง เอาตามนั้นนะ
รบกวนนายหน่อยนะ
นั่นเป็น deck ที่เอาไว้ใช้แก้ทางทันเดอร์ไมของอิคาซึจิโดยเฉพาะ ชื่อ deck Cavalry Dragon Formation ใช้พลังของดูเบลกับเมกเลสให้เต็มที่ไปเลยนะเข้าใจไหม ทั้งคู่จะต้องดึงพลังของนายกับดรัมออกมาได้แน่ๆฝากนายจัดการยามิเกโดกับอาคาซึจิด้วยนะแล้วก็นายต้องกลับมาให้ได้นะกาโอ
อืม นายนี่มันสุดยอดนักจัด deck เลยล่ะ
งั้นเหรอ พวกมันกำลังมาอย่างนั้นคงดูถูกพลังของพวกเรามากเลยเลยสินะ ใช่ไหม ยามิเกโด
พวกมันอาจจะตรงมาที่นี่ก็ได้
เอออะไรเหรอ
มาเลยมิคาโดกาโอรีบมาได้แล้ว แล้วฉัน กับยามิเกโดจะกินพวกแกเข้าไปเอง ฉันขอชมจากใจเลย โผล่มาให้กินถึงที่เลยสินะ
อิคาซึจิ โนโบรุก็อยู่ที่นี่ใช่ไหม คืนเข้ามาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่รู้ไฟ คราวนี้ฉันจะกินแกในเขตแดนความมืดให้ได้
โซโซเฟียจะเอายังไงดีอะถ้าโผล่ไปตอนนี้พวกเราอาจโดนลูกหลงอะ
เขตแดนความมืดทำงาน
เนี่ยเหรอเขตแดนความมืดที่อโคจรชัดๆเลย
ฝากด้วยละทั้งสองคน
ห้ามลืมสัญญาเรื่องทาโกยากิเชียวล่ะขอดูหน่อยเถอะว่านายจะคู่ควรกับตำแหน่งราชันเขาไหม
ว้าสำเร็จ ที่ได้มีบัดดี้ไฟที่นั่นมีนานานะฮารุโกะวันนี้เขตแดนความมืดถูกกางออกตอนกลางดึก สำหรับ fighter ที่จะสู้กันวันนี้อะอะไรกันเนี่ยเป็นศึกล้างตาระหว่างนักสู้กาโอและนักสู้อิคาซึจิค่ะ
เอาละไปลุยกันเลยกาโอ เหรอ กาโอ นี่เจ้าหรือว่า
สภาพดูไม่จืดจริงๆกลัวที่จะต้องสู้กับฉันขนาดนั้นเลยหรือยังไง
ฮะฉันกลัวสุดๆไปเลยแต่ว่าฉันดีใจมากนะที่ได้เล่นบัดดี้ไฟกับนายอีกรอบนึงนะ
ดีใจอย่างนั้นเหรอถ้าแกแพ้ก็อาจจะโดนจับกินก็ได้นะ
ใช่แล้วล่ะ เพราะฉันน่ะรักบัดดี้ไฟที่สุดเลยแล้วก็ฉันจะต้องเอานายมาเป็นเพื่อนให้ได้ ใช้เปลวไฟส่องสว่างท่ามกลางความมืดเป็นแสงสว่างส่องประกายในหัวใจของผู้คนลูกพี่เจ้าสุริยันอยู่ที่นี่แล้วไงล่ะเอาเราไปลุยกันเลย
มันต้องแบบนี้สิถ้าเจ้าบอกว่ากำลังใจดีข้าก็เหมือนกัน
ลมหายใจแห่งมังกรจงดังกึกก้องและส่องสว่างประหนึ่งดวงอาทิตย์ลูมิไนท์ คาวารีดราก้อนฟอร์เมชั่น
เหล่าร้อยอสูรที่โหยหวนในความมืดจงออกอาละวาดแล้วกลืนกินโลกดาร์คลูมิไนท์ร้อยอสุนิบาตทมิฬ
บัดดี้ไฟท์
เรสเดอะฟรัก ดราก้อนเวิลด์
ขบวนร้อยอสูร
นักสู้อิคาซึจิเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
เป็นเรื่องละห้ามไว้ไม่ทันจนได้
กาโอคุง
ある夏、僕たちは岡田と冒険に出かけた。
岡田さんな。
そしてたどり着いた森の奥で不思議な体験をしたんだ。
スターガーディアンジャックナイフ。
トール
クロスナイズ。
バリアブルコードで
見事だ。お前たちの力になろう。
光った。岡田眩しいよ。
しょうがないだろう。ギャラクシーバースト、みんなで。
ฉันไม่จำเป็นต้องมีทั้งเพื่อนแล้วก็ครอบครัว Charge and Draw โชว์จักรพรรดิสายฟ้าใส่เบลสทาเมนไปช่องกลาง
อยากได้พลังของฉันงั้นเหรอ
ติดตั้งยามิเกโดผู้หิวโหย
นักสู้อิคาซึจิติดตั้งเวทมนต์ที่ทำให้ได้ gauge เพิ่มขึ้นหนึ่ง gauge ทุกครั้งที่ monster ถูกทำลายค่ะ
ตายโจมตีใส่ fighter
คอยดูพลังของฉันคนนี้ให้ดีเถอะ
ไรโลกแห่งมังกรเขียว
สุดท้ายก็ไม่ได้ดูเหรอเนี่ย
สู้กาโอป้องกันไว้ได้ค่ะ
The move end. Your move.
Draw Charge and Draw ที่ช่องซ้าย call อัศวินมังกรห้าเขาดูเบลผู้ใช้ดาบเพลิงที่ช่องขวา call อัศวินมังกรห้าเขาแมกเลสผู้ใช้ศรวายุ
นักสู้กาโอ call monster ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนลงสนามค่ะ
จ่ายหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วยสวมใส่ ดาบราชันมังกรดราโกเอเพโล
นี่ก็ item ใหม่ค่ะ
สวมใส่ item แล้วสินะงั้นเอาทันเดอร์ไมล์ของฉันไปกินซะ
ทันเดอร์ไมล์ของไซเรสคอมเมนต์ทำงานค่ะ
ท่าทางจะถึงตาพวกเราแล้วนะ งั้นก็ช่วยไม่ได้ skill ทำงาน ไม่ได้รับ damage จะได้เพิ่มหนึ่ง gauge ใช้ให้ฉลาดฉลาดหน่อยล่ะ งั้นฉันขอใช้เลยก็แล้วกันนะ เฮ้ย เดี๋ยวแน่ skill ทำงาน คลื่นศรวายุ เมื่อได้รับ damage ทำลาย monster size ไม่เกินหนึ่ง
ว่าไงนะ
ลุยแล้วนะดูเบลแม็กเลส
โวแคนเบลด สอนวายุรำพึง
ดราโกเอเพโร
The move end.
นักสู้กาโออย่างโหดพริบตาเดียวก็ต้อนจนพลังชีวิตของอีกฝ่ายเหลือแค่สี่หน่วยแล้วค่ะแต่ทางนักสู้อิคาซึจิ ด้วย skill ของยามิเกโดผู้หิวโหยและการ charge and draw ตอนนี้มีห้า gauge ค่ะ
มังกรพิษวารีซาซาเบร่าไปช่องขวามังกรม่วงเขียวเพลูด้าไปช่องซ้ายส่วนที่ช่องกลางผู้กวาดล้างราชาลาโบลัส
มันอยู่ไหนเจ้าคนโชคร้ายมันอยู่ไหน
สวมใส่ ขากรรไกรแห่งเกโดที่จะปกคลุมร่าง ชิ้นส่วนของอสูรคลั่งแห่งเพศภัย กรงเล็บสายฟ้านารุคามิ
นักสู้อิคาซึจิร่ายบัญชีพญายมร้อยอสูรหลังจากจั่วการ์ดสามใบก็ติดตั้งกระบวนทัพเสริมพลังร้อยอสูรค่ะ
จะมาแล้ว
พร้อมอยู่แล้วล่ะ
ราชาลาโบลัสกินแม็กเลสเข้าไปซะ
ไรดราก้อนการ์ดฉันจะรับการโจมตีนั่นไว้เอง
ราชาลาแฟง
skill ทำงานสอนวายุ
อีกแล้วเหรอเนี่ยน่าหงุดหงิดชะมัดเลยซาซาเบร่ากินแม็กเลสเข้าไปซะ
ไอซันครา
เม็กเลสถูกทำลาย
ราชาลาโบลัสจงมาเป็นเครื่องสังเวยให้นารุคามิซะ
เอาไว้มาเล่นกันใหม่
ตอนนี้เป็นสาม critical วงเล็บสายฟ้านารุคามิ
ฝากหน่อยนะดราโกเอเพโร
ได้แค่สอง damage งั้นเหรอ
อะไรกันกรงเล็บสายฟ้านารุคามิน่าจะมีสาม critical แล้วนี่นาแต่นักสู้กาโอโดนไปแค่สอง damage เท่านั้นเองค่ะ
กาโอคงใช้งานมันได้คล่องมากเลยล่ะ
อ่าดราโกเอ็มเพอเรอร์น่ะเป็นสุดยอด item ของ deck คารีดราก้อนฟอร์เมชั่นแล้ว ถ้ากาโอรับการโจมตีตั้งแต่สาม damage ขึ้นไป ความเสียหายจะลดทอนลงหนึ่งหน่วย
เพราะแบบนั้นถึงอิคาซึจิจะใช้ skill แต่ก็ทำได้แค่สอง damage อยู่ดีอะ
พี่กาโอห้ามแพ้เด็ดขาดเลยนะ นักสู้อิคาซึจิจบ turn แล้วค่ะเมื่อจบ turn ราชาราบอลัสคืนชีพขึ้นมาจากผลของกระบวนทัพเสริมพลังร้อยอสูร
นี่ดรัม ฉันคิดว่าตัวเองจะต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้มาตลอดเพราะว่ามันเป็นคำสัญญาที่ให้ไว้กับพี่โยตะ
กาโอ
แต่ว่าฉันน่ะอ่อนแอ ตั้งแต่ที่เสียปู่เทนบุไปฉันก็กลัวมาตลอด ความแข็งแกร่งที่พี่โยตะบอกเอาไว้ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องแพ้ชนะเลย
แต่เจ้าก็ยังสู้ต่อมาได้นี่นะ บัดดี้ไฟท์มันสนุกซะจนเลิกไม่ลงใช่ไหมล่ะ
อ่า เป็นเกมที่สนุกสุดยอดไปเลยล่ะ
<laughs> งั้นมาสนุกกันให้สุดเหวี่ยงไปเลย
โอ้ ถ้างั้นก็ลุยแล้วนะ บัดดี้คอคู่หูของฉันราชันมังกรห้าเขารับไปช่องขวา
ได้เลย
ราชันมังกรห้าเขาดรัมลงสู่สนามแล้วค่ะทำให้ Thunder Mine ของซาซาเมราทำงาน
โย่
Thunder Mine ของราชาลาโบลัสนักสู้กาโอโดนไปสอง damage ติดๆเลยค่ะ
ทำไมโดนสองทีเนี่ย
Thunder Mine ของกราชาลาโบลัสจะทำงานเมื่อ Thunder Mine ของการ์ดใบอื่นทำ damage สำเร็จยังไงเล่า
อัน damage ที่รับมานั่นข้าจะคืนไปให้หมด เอาท่านี้ไปกินซะดาบราชันมังกรอาปัทภี
อะไรเนี่ย
นี่คือพลังของดรัมในร่างราชันเขาไงล่ะ
อะไรกัน ราชันมังกรห้าเขาดรัมทำลาย monster คืนสองใบเลยค่ะ ถ้าไม่รู้จักการ์ดคงจะพากลำบาก ต้องใช้ทาโกสโคป check and check ราชันมังกรห้าเขาดรัมพอมังกรเกราะเหล็กไซส์สองมี power หกพัน defense ห้าพัน และสาม critical มี skill soul guard เมื่อ fighter ได้รับ damage และมีพลังชีวิตไม่เกินหกหน่วย สามารถทำลาย monster ในสนามได้ค่ะ
เฮ้ย Thunder Mine กลายเป็นดาบสองคมจนได้
ดูเบลดรัมโจมตีส fighter
จัดไป
ร่ายมนตราอสูรยามิทากาเอะ
หน่อย
Rolling Slash รัมเซเบอร์
ร่ายเกโดชิล โล่แห่งวิญญาณร้าย
นักสู้กาโอโดนไปหนึ่ง damage จาก skill ของโล่แห่งวิญญาณร้าย
อิคาซึจิ ไม่ว่ายังไงฉันก็อยาก จะเป็นเพื่อนกับนาย
นักสู้กาโอโจมตีอย่างหนักหน่วง นักสู้อิคาซึจิเหลือพลังชีวิตแค่สองหน่วยเท่านั้นเองค่ะ
อีกแค่นิดเดียวเองอะ
สู้เขานะคะพี่กาโอ
ดีใจที่ได้สู้กับฉันอย่างนั้นเหรออยากเป็นเพื่อนกับฉันกันเหรอหน้าหงุดหงิดเป็นบ้าเลยกินให้หมดกินทุกอย่างที่ขวางหน้ากินมันเข้าไปให้หมด ขอดิเลมม่าที่ช่องกลางจากนั้น buddy call ปีศาจชั่วร้ายที่โหยหาการทำลายล้างจงกินร้อยอสูรและปรากฏกายขึ้นวิญญาณร้ายยามิเกโด
นักสู้กาโอมีพลังชีวิตสี่หน่วย เขาจะหยุดยามิเกโดที่มี skill double attack ด้วยวิธีไหนกันแน่เนี่ย
มาเลย
กินมันซะยามิเกโดกินมันให้หมดยามิเกโด
ไรโล่แห่งราชันมังกร
ป้องกันไว้ได้
โล่แห่งราชันมังกร ป้องกันการโจมตีได้ทุกรูปแบบ แต่จะทำหนึ่ง damage ใส่ผู้ร่าย แถมการโจมตีโดนหยุดไว้แบบนี้ Thunder Mine ของยามิเกโดก็จะทำงาน
Thunder Mine ของยามิเกโดทำงาน แต่ว่าพอนักสู้กาโอโดน damage แบบนี้ก็แปลว่า
ความเจ็บปวดของคู่หูก็คือพลังของข้า ดาบราชันมังกรพาปัทภี
skill ของราชันมังกรห้าเขารัมทำลายยามิเกโดได้แล้วล่ะค่ะ แต่ก็พ้นมาได้ด้วย skill soul guard
โผล่มาให้เชือดอีกรอบหรือไงเจ้าเบือก ลงหลุมไปเลย
ทำลายลงได้อีกรอบค่ะ combo ของโล่แห่งราชันมังกรกับราชันมังกรห้าเขาดรัมช่างแข็งแกร่งยังไม่เกโดที่ไม่เหลือ soul อีกแล้วถูกทำลายโดยสมบูรณ์ค่ะ
อย่าเจ็บตัวนักสินะ
ไรโล่แห่งมังกรเขียว
นักสู้กาโอป้องกันไว้ได้ค่ะ
อย่าได้ใจไปหน่อยเลยนะ turn ของฉันมันยังไม่จบสักหน่อย
อะอะไรกันการโจมตีของนักสู้อิคาซึจิยังไม่หมดแค่นี้
พลังแห่งความชั่วร้ายที่ถูกเรียกว่าเกโดพลังทั้งหมดนั่นคือของของฉัน Final Phase ไร จงแสดงพลังให้พวกมันเห็น ไม้ตายนอกรีด กับดัก ระเบิดอสุริบาทเทวะ
การ์ดในสนามทุกใบของนักสู้กาโอถูกทำลายและจะโดน damage ตามจำนวนการ์ดที่ถูกทำลายด้วยล่ะค่ะ เท่ากับสาม damage การต่อสู้จะจบแค่นี้เหรอเนี่ย
ไรโล่แห่งมังกรขาว
เป็นโล่ที่มาที่สุดสำหรับตอนนี้แล้วสุดยอดไปเลยกาโอ เดี๋ยวก็ถึงที่ซ่อนของอิคาซึจิแล้วครับ
พวกเจ้าเตรียมพร้อมกันอยู่ที่นี่ ข้าจะเป็นคนบุกเข้าไปเอง
ไรดราโกนิกกริมมัว สวมใส่ดาบราชันมังกรดราโกเอเพโร
สวมใส่ item อีกรอบค่ะและโจมตีใส่เพลูด้าที่คืนชีพมาในช่องกลางด้วยกระบวนทัพเสริมพลังร้อยอสูร
ร่ายมนตราร้อยอสูรระบำร้อยบุปผาเอาการ์ดไปบนสุดลง drop zone ถ้าเป็นการ์ด monster ยกเลิกการโจมตีนั้นและเพิ่มพลังชีวิตสองหน่วย
เป็นเรื่องแล้วพลังชีวิตกลายเป็นห้าหน่วย
ปิดเกมภายใน turn นี้ไม่ได้แน่ๆ
น้อย
ถึงจะเปิดช่องกลางได้ตอนนี้ ยังไงก็คงไม่ชนะ อย่างตอนที่สู้กับฉัน ดูยังไงนายก็น่าจะเป็นฝ่ายแพ้ แต่ว่านายก็เอาชนะฉันไปได้ อ๋อจะทำยังไงล่ะเนี่ยมิคาโดะกาโอ
ไอ้นี่มัน
กาโอ
เป็นของขวัญจากข้าไงล่ะ
ปู่เหรอ ปู่ครับ
ปู่
ที่ผ่านมาพวกเจ้าพยายามได้ดีมากเอาละตอนนี้ให้ข้าได้เป็นฝ่ายช่วยพวกเจ้าเถอะนะ ท่านเทนบุ ท่านเทนบุยอมรับในตัวสองคนนั้นงั้นเหรอ
Final Phase
นักสู้กาโอจะจัดการนักสู้อิคาซึจิที่มีพลังชีวิตห้าหน่วยได้หรือไม่
นี่เป็นไม้ตายที่จะรวม critical ของฉันกับรัมที่เป็น buddy เขาด้วยกัน
นี่ว่าไงนะ
ไร จงกูก้องเสียงคำรามแห่งราชันมังกร กำปั้นนี้คือสารลับในวงวานแห่งราชัน ไม้ตาย หมัดของฉัน
ของข้าด้วย
กิก้าฮาวลิง
ครัชเชอร์
Game ends. Winner, Mikado Gao.
โอ้ขอบพระคุณที่ช่วยชี้แนะครับ
สุดยอดไปเลยกาโอจัง
สำเร็จแล้วนะกาโอ
ไม่หรอก เพราะปู่เทนบูช่วยไว้ต่างหาก เออฮะ
ฉันไม่ยอมรับ ฉันไม่มีทางแพ้ให้กับไอ้พวกกระจอก ที่ไม่เคยต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอด ไม่ยอมรับเด็ดขาด
ฉันก็ไม่คิดว่าตัวเองชนะหรอกนะ ตอนนี้ชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง
เฮ้ย นี่แก
ฉันพร้อมจะสู้กับนายอีกเสมอเลยนะฮะ
อะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
โซโซเฟียมันเกิดอะไรขึ้นอะ
กาโอที่นี่อันตรายไปเร็วเข้า
อ๋ออิคาสจิรีบหนีเร็ว มัวทำอะไรอยู่ไปได้แล้ว โอ้ ฮะ อิคาสจิ
ไม่ได้นะกาโอไปเร็ว
อิคาสจิ อิคาสจิ
นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ชายคนนั้นมีคุณสมบัตินะไทเกอร์
งั้นเหรอครับ งั้น เราไปหาคนต่อไปกันดีกว่า
バディファイトハンドレッド。ジャッジとの絆で手に入れた新しい力。食わせてやるよ、百鬼の脅威。このイカズチ様がな。ルミナイズドラゴニックスター百戦錬磨好評発売中。ブシロード。
ยามิเกโดที่ตอนนี้ต้องการจะเพิ่มพูนพลังของตัวเองได้สั่งให้โนบรุออกล่าเหยื่อและเป้าหมายต่อไปของมันก็คือตอนต่อไปซึซึฮะหน้าแดงจดหมายรักจากไทเกอร์นายเองก็บัดดี้ไฟ
タスク先生のバディポリス講座。今回は竜王直伝ギガハウリングクラッシャーだよ。
よっしゃ。
ギガンティッククラッシャーと天部の力が合わさった必殺技カード。君がアイテムを装備していてバディが場にいるとき、アイテムとバディの打撃力を合計した分のダメージを与えるよ。
とんでもねえぜ。
アイテムとバディの組み合わせは無限大。この一撃で勝負を決めよう。
さあ一緒にファイナルフェーズ。